กับผมพันตำรวจเอกณภัทรพงศ์สุภาพรผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับขออนุญาตบรรยายสรุปนะครับหน้าที่ความรับผิดชอบของตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วพอสังเขปดังนี้นะครับครับ ปี 2517 นะครับคนไทยนะครับที่ใช้พาสปอร์ตเดินทางนะครับ วันหนึ่งเฉลี่ยคนไทยประมาณ 4,000 คนครับเข้าและเข้าออก 4,000 ออก 4,000 นะครับทางหนังสือ พาสปอร์ตนะครับวันหนึ่งประมาณ 2,000 นะครับส่วนบัตรผ่านแดนวันละประมาณ 8,000 คนนะครับ ก็รวมกัมพูชาวันหนึ่งประมาณเข้าออกวันละประมาณ 20,000 เข้าหมื่นออกหมื่นนะครับในปี 67 นะครับเราก็ไปเสร็จทั้งหมด 476 รายนะครับเป็นคนกัมพูชา 241 รายคนจีน 165 รายแล้วก็สัญชาติอื่นๆตามภาพฉายครับ นะครับแล้วก็สถิติการเดินทางเข้าออกมกราเทียบกุมภานะครับ แล้วก็สถิติคนไทยนะครับแล้วก็ต่างชาติจะลดลงนะครับเนื่องจากว่าเราเพิ่มความเข้มงวดในการคัดกรองคนที่เดินทางเข้าและออกเพิ่มมาตรการมากขึ้นนะครับแล้วเคสอุ้มบุญคือจ้างให้ท้องครับ ครับผม ครับผม ครับเคสอุ้มบุญจริงแล้วก็ปี 2518 นะครับ 2 เดือนนะครับมี 50 คนเป็นชาย 40 หญิง 10 คน ทั้ง2เคสนี้คือถูกปรับทั้งหมดคือไม่เข้าออกตามช่องทางอนุญาตของเราแล้วก็ปรับครับมีการส่งดำเนินคดี 5 คนส่งคือเราเจอหมายจับเขาแล้วเขามีท่าทางพิรุธนะครับลูกน้องตม.เราก็เลยตรวจค้นผมแล้วก็ต้องยืนยันกับท่านนายกว่าระบบไบโอเมตริกของตม.เรายังใช้งานได้ปกติครับยังดีครับเพราะว่าจากการที่เราจับเคสนี้เราก็ใช้ไบโอเมตริกในการตรวจ
สวัสดีค่ะ อ๋อ สวัสดีนะคะ เข้าใจภาษาไทยหมดเลยเหรอ โอ้ดีจังเลยดีจังเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ช่วยกัน ฝากกันด้วยนะ จะได้ช่วยกันดูแลจะได้ ทั้งสองประเทศจะได้ ช่วยกันได้ ค่ะฝากทักทายพี่น้องประชาชนฝั่งนั้นด้วย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นี่ก็เป็นสายสื่อสารสาย fiber optic นะทั้งหมดมี13ด้วยกัน อันนี้ก็ เดิมทีมันรุงรังมากกว่านี้
เราสามารถเห็นได้จากตรงนี้ไหมที่เขาตัดไปแล้วเนี่ย
ตัดมี
มีครับตรงนี้
บางส่วนครับ
ไหนเหรอ
เดี๋ยวผ่าน
ก็ตัดแล้วผมไปตัดเพิ่มแล้วก็รื้อหมด
ตอนนี้เราให้เขายืนยันอยู่
ก็จะมีเลเวลสีส้ม
ค่ะ ต้องทำอะไรวุ่นวายเยอะไหมเพราะกว่าจะกลับมาปกติได้
ถ้ารื้อก็ไม่กระทบ
ไม่กระทบดีเลย ดีเลย
ถ้าเป็นสายตายที่ไม่ได้ใช้งานครับเราก็รื้อไปแล้วก็มีกองไว้ตรงนั้นอีกจุดหนึ่งที่เราต้องไปรื้อเพราะสายตรงนั้นมันไปสะพานนู้นเราไม่สามารถที่จะไปรื้อของตอนมาได้ทั้งหมด
แล้วก็ มีเสาที่ต้องลดลงด้วย
ใช่ครับเนี่ยครับสัญญาณที่มีอีกจุดหนึ่ง
ข้าม
ก็บอกในบริเวณนี้สีแดงกลับเป็นดีแต่ถ้าไปอยู่ในเมืองไม่ได้นะครับไม่ได้ เราโดนด่าเลยเราต้องเป็นสีเขียวครับอันนี้ก็เป็นตามนโยบาย
ตรงนี้เข้าใจได้เลย
นี่ 5G
เราก็ทำให้เป็นทำไมของผมยังมี
พัฒนา
5G อยู่ แต่ที่ทาง PTC เราจะมี border ที่คุยกันระหว่าง regulator ร่วมกันนะครับว่า ก็มีคุยไปแล้วครับที่เป็นสีแดงมาอันนึงแต่เขาก็ยังมีล้นมาอยู่เน็ตเขาที่เกินอยู่เราก็คิดว่าเราต้องไปคุยอยู่เรามีรอบที่คุยกันทุกๆ3 เดือนแต่เราจะเอายกโดนประเด็นนี้
แล้วก็ได้มีการคุยเรื่อง
ใช่ใช่ ไม่ได้เป็น
แต่อันนี้จริงๆมันเป็นเรื่องที่คุยแล้วอ่ะถ้าคุยแล้วจริงๆก็ตามต่อง่ายๆไม่ต้องนัดประชุมหรอกกริ้งเลยว่าเฮ้ยเอาลงหน่อย เพราะว่ามัน
สัญญาณ
คุณภาพสัญญาณ
อ๋อคุณภาพสัญญาณถ้าเหลืองนี่ก็คือโทรได้แต่ว่าเล่นเน็ตไม่ได้
คือสี
ถอยหน่อยนะจะได้เห็นเสานะ กว้างไม่พอนะ
เห็นเสา
ใช่